สวัสดีค่ะพ่อชาชันนะคะวิวเกมสกุลเมเตอร์ค่ะวันนี้เรามาทำ สุ่มบ้านนะคะไปเริ่มกันเลย อย่างแรกนะคนเราต้น ไป สุ่มบ้าน เราจะแวะบ้านไหนดีเนาะบ้านนี้กัน อยากได้บ้านไอศครีมมากเลยอ่ะ นี่บ้านเหรอ บ้านงูเหรอ บ้านงู เดี๋ยว อะไรอ่ะ V J Z D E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  Super H J เอา อิว มีแต่บ้านวันนี้ที่เราชอบ เหมือนเดิมไหม ไม่เหมือนเดิม S I W G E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  Super H J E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  Super H J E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  เหมือนเดิม Super H J ลองเข้าไปไหมไม่เคยเข้า ลองเข้าไปก่อนไหม หางข้าวมันก็เข้าขานี้แต่ก็ชอบอยู่นะบ้านแบบนี้ ชอบตอนที่เราวันนั้น แต่ลาได้คนต่อไป นอนได้สองคนนะทุกคน นี่คือบ้านใหม่ เต็มมาก จะออกจากบ้านไปกินอะไร ออกจากบ้านทำหน่อยเนี่ย พี่เยอะนานสินปุ้ง เราต้องออกจากบ้านตรงนี้ปะ หาทางออกไม่เจอ ต่อไป อ่ะ ได้ยินเสียง อะไรตายอ่ะ เดี๋ยว มันตายได้อ่ะ เอ้าตายเพราะอะไรยังไม่ได้ทำ ได้ยินเสียง ก็คิดว่า อยากให้ตาย น่ากลัวเหรอ คำสั่งปึ้ง ทีวินปึ้น อิมัสนีมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วอันเจ็ดชั้น มาป้องกันร้อนร้อนจุดโท อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงเป็นกำแพงแก้ว เจ็ดชั้น ป้องกันคนร้อนจุดจุด อิมัสมิมงคล ทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้ว แค่ตะโกนแค่นอน ตัว จิตประสิทธิจงมาเป็น กำแพงแก้ว สัต มาป้องกัน เนี่ย ก็เหมือนกัน S I M K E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  ซูเปอร์เฮเต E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  ซูเปอร์เฮเต D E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  ซูเปอร์เฮเต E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  ซูเปอร์เฮเต แอะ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  อื แอะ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 อืมอืมอืม ซูเปอร์เฮเต D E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  อืม แอะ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 อืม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  ซูเปอร์เฮเต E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  ซูเปอร์เฮเต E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  เอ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 สงสัยจะเข้ามาไม่ทันเนาะ สวย สงสัยจะมาโรงเรียนไม่ทันซะด้วย เนี่ย ฉันมาเร็วแล้วนะ มันตายแล้วล่ะ เพราะฉันเตะมันจะไม่ตาย เห็นไหม ทานได้เลยจ้า ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ วันนี้ฉันเข้ามาสาย เธอเข้ามาสายแล้วไง ที่ปริงปุ้น อะไรอ่ะ ที่ปริงปุ้น กัน โอ้ที่นี่ไงบ้านอะไรอ่ะ กล้าดีอ่ะ กล้าดียังไงก็มาสิ ตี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  มัมมี่ มัมมี่ดี ขอโทษโทษดีวันนี้ทุกคน ขอโทษ นานี่ทุก ขอโทษ ดี ท้าใหญ่ใหญ่ ต้นวันไหนดีอ่ะเธอ
ตี
โอ้ยเอาไหนดีอ่ะคุณคน กูบอดอะไร เอ้า ยังไม่ถึงกี่นาทีเลยจะจบแล้ว เราจะจบคลิปแล้วนะคะคุณคนค่ะใครชอบคลิปนี้ค่ะดูกด subscribe กดดีไหมพลาดคลิปใหม่จากช่อง Namcha AI Channel ค่ะสลาไปก่อนบ๊ายบายนะขอไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบาย